ง สนับสนุนโดย m c q u a r i E DW28
เช้านี้พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เปิดมาเดือนใหม่ก็ลงมาเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ downside เยอะไหม Sales in May แล้วก็เรื่องของการประชุม FOMC ด้วยจะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยกับสหรัฐยังไงบ้างคะ
คืออย่างแรกเนี่ยSell in May มาแน่นะฮะ Sell in May come true นะครับ มันมาแง่แง่นะครับดังนั้นคงหนีไม่รอดนะครับ ส่วนการประชุม FOMC เนี่ยก็ขึ้นดอกเบี้ย 0.5 แน่ๆ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรอก็คือ รายงานการประชุมเฟดรวมไปถึงการแถลงของ ประธานเฟดเนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เขาจะมี press conference ไหมนะครับ ในการตอบคำถามนักข่าวแต่คิดว่าไม่มี ก็อาจจะมีเหมือนแบบแค่เขาออกมาพูดเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะมีการส่งสัญญาณในการที่จะเร่งขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมที่อาจจะแรงก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทิศทางเศรษฐกิจอเมริกามันเริ่มมีการสะดุดละ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ได้เป็นการสะดุดจากการใช้นโยบายการเงินตึงตัวนะครับ มันเป็นการสะดุดจากเรื่องของเงินเฟ้อก็แปลว่าภารกิจสำคัญก็คือต้องเอาเงินเฟ้อลงมาให้ได้นะครับ
อืม
ทีนี้ แรงกดดันที่มีต่อตลาดหุ้นไทย ผมมองว่าเรื่องเฟดเรื่องนึงแต่ตอนนี้ที่เป็นห่วงตลาดหุ้นไทยจริงๆอ่ะมันคือเรื่องภาวะเงินเฟ้อในประเทศ เพราะว่า ดีเซลมันจะเป็น3ดีเซลตอนนี้เป็น32แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การอุ่นแก๊สหุงต้มอะไรก็ปรับเพิ่มขึ้น ภาพของหลายๆประเทศหลายๆตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้ เวลาโดนเงินเฟ้อเข้าไปเนี่ยหุ้นมันเอาไม่อยู่นะฮะมันจะลงกันหมดเพราะฉะนั้นหุ้นไทยก็คงไม่รอดครับจากทิศทางของเงินเฟ้อในประเทศตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าการลงทุนก็ต้องระมัดระวังต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในฝั่งของตัว SET50 กับ S&P 500 Index ต้องปรับยังไงคะ ในช่วงที่มีความเสี่ยงเยอะแบบนี้เราเล่นหน้าพุทได้ไหม
ก็หน้า put ดูได้เปรียบหน้า short โอเคไม่ได้สองหน้านะครับ ก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เปิด put เปิด short เปิด short ไว้เลยทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็อาจจะไปเน้นหน้า call ในหุ้นจีนนะครับหรือในหุ้นฮั่งเส็งนะครับ call ในส่วนของ HSI บาบา เทนเซ็นหน้า call ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นอเมริกาก็เราอาจจะเปิดหน้า put ไว้ดักก็ได้นะฮะน่าสนใจครับนะครับ
ค่ะ อาจจะเป็นระยะสั้นรอผลการประชุมเฟดค่อยมาทบทวนกันอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เน้นเปิดหน้าพุททิ้งไว้ก่อนนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกลยุทธ์ในเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ ก็ ให้น้ำหนักการลงนะคะ มากกว่าการขึ้นค่ะนะคะ บอกว่า Sell is in May มาแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังสามารถเก็งกำไรในฝั่งของตัวดัชนีอย่างบ้านเรานะคะ Set 50 นะคะ เล่นดักหน้าพุทได้นะคะ S5028P2206A ของค่าย 28 Macquarie นะคะ ตัวนี้มีค่า Gearing 15 Sensitivity 0.73 นะคะ เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาสามารถเล่นลงในฝั่งของตลาดหุ้น S&P 500 Index ได้ SPX 28P2209B ของค่าย 28 Macquarie ค่ะ มีค่า Gearing อยู่ที่ 4 Sensitivity 0.15 นะคะสำหรับกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้ยังคงมีมุมมองในเชิงลบนะคะต่อทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ฝั่งของสหรัฐอเมริกา เป็นกลยุทธ์ในช่วงสุดสัปดาห์นะคะ ในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ แล้วก็ท่านนักลงทุนนะคะ อย่าลืมนะคะใครที่เทรด DW อยู่แล้วขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ใครไม่เคยเทรดนะคะก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ High Risk High Return ค่ะนะคะ สามารถที่จะทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน DW28 ได้เพิ่มเติมสแกน QR Code ตรงข้างจอนี้ได้เลยนะคะ จะได้ทั้งบทวิเคราะห์ มุมมองตลาด มุมมองหุ้นรายตัวมุมมองดัชนีต่างประเทศนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง คือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์